หมู่บ้านกอก้าตกอยู่ในความลำบากเพราะทะเลทราย จนกระทั่งชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาสู้ ยาคูบา สวาโดโกไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์มาหรอกครับ แต่สิ่งที่เขาทำนั้น โลกต้องตะลึง เขาหยุดทะเลทรายได้ เกือบ 40 ปีที่แล้ว หลังจากภาวะแห้งแล้ง ยาคูบาเริ่มทำไร่กลางหน้าแล้งที่แห้งผาก ซึ่งไม่มีพืชใดๆ สิ่งที่เขาทำขัดกับสามัญสำนึกทั่วไป ทุกคนแม้แต่ผู้นำชุมชนยังคิดว่าเขานั้นบ้า
ผู้คนว่าสิ่งที่นายทำว่ามันไม่ถูกต้องและก็ขัดกับกฎ พวกเขาว่ามันบ้าบอ และนายเป็นบ้าไปแล้วในตอนนั้นน่ะ รู้ไหม
เออ เขาบอกว่าผมทำลายประเพณี หัวหน้าครอบครัวผมก็พูดเหมือนกัน คำพูดพวกนั้นไม่ได้ทำร้ายผมหรอก ทุกคนหัวเราะ ส่วนผมปิดปากเงียบแหละ
ยาคูบาค้นพบว่าก่อนที่ฝนจะตก เขาต้องเก็บกักน้ำเอาไว้ในดินให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เขาขุดผืนดินที่แข็งเหมือนพื้นปูน จนเป็นบ่อใหญ่ และก็ใส่มูลสัตว์และขยะลงไป แล้วเขาก็ดึงดูดสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมาได้